สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ นิทรรศการ Monster นะครับ คนสัตว์สิ่งของ
คนสัตว์สิ่งของค่ะ
นะครับ ซึ่งนิทรรศการนี้นะครับเรามี ศิลปินทั้งหมด 8 ท่านนะครับ ซึ่งศิลปินทั้ง 8 ท่านนี้เราจะ จัดแสดงกันตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับไปถึงวันที่
พฤศจิกายน ถึง
12
ปีหน้าค่ะกุมภาพันธ์
ครับกุมภาพันธ์ปี 65 นะครับ ก็วันนี้ผมกับหลินนะครับ ชวนกับหลินนะครับ <laughs> จะมาเหมือนกับแนะนำนิทรรศการกันสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าจริงๆวันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ
จริงๆวันนี้เป็นวันเปิดงานนิทรรศการของเราเป็นครั้งแรกนะคะ
วันนี้
หลังจากช่วงโควิดที่ห่างหายหน้าหายตากันไปสักระยะหนึ่ง อันนี้ก็
ครับ
เป็นการไลฟ์พาทุกคนมาลองดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็อยากจะชวนทุกคนทางบ้านที่ จะมาดูนิทรรศการนะคะ แล้วงานเปิดวันนี้พร้อมกันตอนเวลา 6:30 ค่ะ
ครับ ก็วันนี้ใครสะดวกนะครับ มาเจอกันนะฮะ เราไม่มีพิธีการมีมาเปิดมาเจออะไรเนี้ย ก็นานหลายเดือนแล้วนะครับ จริงๆก็เป็นปีนะฮะ ก็วันนี้นิทรรศการ Monster ก็ขอเชิญทุกคนนะฮะ อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราสองคนจะพา ชมแบบแวบๆ ให้เห็นเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ ของศิลปินทั้ง 8 ท่านนะฮะ
ศิลปินทั้ง8ท่านมีใครบ้างคะพี่ชน
อ๋อ นี่นะครับ ก็แต่ละคนนี่ถือว่า งานดีนะครับ คนแรกพี่วิภูศรีวิลาศนะครับ หลายคนรู้จักกันดีนะฮะ แล้วก็มี
พี่เหม่งกิตติคุณมัน
กิตติคุณหมั่นกิจนะครับ และงานข้างๆเราเนี่ยนะครับ คมกิจเทพเทียนนะครับ เป็นประติมากรที่กำลังมาแรงนะครับช่วงนี้ นะฮะ แล้วก็มีพี่ปานปิยวิทย์นิลจุลกะนะครับ แล้วก็มี
ทรี
ศิลปินกลุ่มทรีจากญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีศิลปินไทยที่อาศัยอยู่ที่ USA นะครับ ก็คือราชบุญนาคนะครับ
แล้วก็ออฟสมิธค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น พี่ไทกิศักดิ์พิสิทธิ์ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมาแรงมาก เป็นคนที่ได้รางวัลภาพยนตร์จากหลายๆที่หลายๆ award นะคะ แล้วก็กำลังจะมีภาพยนตร์เข้ามาฉายจากทางเราด้วย เป็น screening สั้นๆ คั่นเวลาก่อนที่จะได้ดูพญาเสือโยกข้ามค่ะ
ใช่ครับ แต่ก่อนอื่นนะเราจะเกริ่นนิดนึงนิทรรศการที่มาที่ไปในชื่อ Monster นะครับ เราอยาก ชวนคนมาดูว่า ความสัมพันธ์ของคนสัตว์และก็สิ่งของเนี่ยมันเป็นยังไงในเชิงศิลปะนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเรา เราได้ไอเดียมาจากเรื่อง folklore
เรื่องของ folklore เรื่องของนิทาน ซึ่งจริงๆไอเดียตอนที่ว่าเราคุยกันเบื้องต้นก็คือพี่ชนมองว่าศิลปะเองเนี่ยมันมีภาษาและการสื่อสารในรูปแบบของตัวมันเอง แล้วภาษาในทางศิลปะเองเนี่ยมันก็มีเรื่องของภาพที่เกี่ยวข้องระหว่างคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งพอเราลองคุยกันดูมันก็มีเรื่องของนิทานปรัมปรา เรื่องของคติชนวิทยาที่เป็นเรื่องเป็นการพูดถึงสิ่งตกค้างทางวัฒนธรรม ที่มันถูกบอกเล่าผ่านเรื่องของคนสัตว์สิ่งของร่วมกันอีกทีนึงนะคะ ก็เลยเป็นไอเดียของนิทรรศการในครั้งนี้
ใช่ครับ ก็เป็นนิทรรศการที่ไม่ธรรมดานะครับ บางครั้งคนก็ไปผสมกับสัตว์ บางครั้งสัตว์อยู่ดีก็ไปเป็นสิ่งของนะฮะ ก็นิทรรศการนี้มันเป็นการตั้งคำถามที่ในเชิงสังคมที่น่าสนใจ แล้วศิลปินทุกคนก็ มีผลงานที่แบบ จริงๆดูไม่ยากนะครับนิทรรศการนี้ แต่ว่ายิ่งดูยิ่งเจออะไรบางอย่างที่มันสื่อสารกับเรานะฮะ เดี๋ยวผมคิดว่าเราไปเริ่มต้นที่งานพี่วิภูดีกว่าครับ เดี๋ยวไปดูงานพี่วิภูกันนะครับ ที่ไหนดีครับ
ก็งานของพี่วิภูจริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งของไฮไลท์ของนิทรรศการในครั้งนี้เหมือนกันเลยค่ะพี่วิภูก็จะพูดเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรมด้วยตัวของศิลปินเองเนี่ยเป็นศิลปินไทยที่อาศัยอยู่ที่ออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นเขาปะทะกับความหลากหลายทางวัฒนธรรมอยู่ตลอดเวลา ในงานชิ้นนี้เขาก็จะพูดถึงเรื่องของความเชื่อที่มันรวมตัวกันระหว่างศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาผี
การนับถือผีในอุษาคเนย์นะครับ ในเอเชียของเราเนี่ย เรา มีความ ผสมปนเปเข้ากับพุทธศาสนานะฮะ แล้ว character ของพี่ภูเนี่ยหลายคนก็รู้ว่าพี่เป็นน่าสนใจ มีความน่ารักแต่ก็มีความน่าฉงนอยู่ในตัวเองนะครับ ซึ่งไอตัว sculpture ที่เป็นสปิริตพวกนี้ที่ทำจากเซรามิกนะฮะ ก็แสดงให้เห็นว่า เราเนี่ยอาศัยอยู่กับ ตัว สปิริตในรูปแบบหนึ่งที่พี่ภูเนี่ยจินตนาการขึ้นมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าคนเราในเอเชียและผูกพันและรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่รูปลักษณ์ก็ เป็นสไตล์
ก็ เป็นสไตล์ที่มีความค่อนข้างเป็น genderless ตามสไตล์ของพี่วิภูประมาณนี้นะคะ แล้วก็นิทรรศการในครั้งนี้ที่สำคัญเลยคือเป็นผลงานชุดใหม่ที่ต่อเนื่องมาจากผลงานชุดเก่าของเต่าแก้มแดงเคยแสดงกับ SAC Gallery มาก่อนนะคะ
ครับ ชุดนั้นเนี่ยก็ว่าด้วยเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนถ่ายความเป็นสิ่งที่มาจากต่างถิ่นและเข้ามา สร้างปัญหาสร้างอิทธิพลภายในอีกพื้นที่หนึ่งอย่างนี้นะฮะ คือต้องยอมแล้วว่าพี่วิภูเนี่ยไปอยู่ที่ออสเตรเลียและเห็นความเชื่อมโยงนี้ นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าการย้ายถิ่นฐานหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ออสเตรเลียมีปัญหามากกับเรื่อง การนำเข้าสัตว์หรือพืชนะครับ ผมคิดว่าทุกประเทศมีเหมือนกัน แล้วก็ในประเทศไทยเราก็มีปัญหานี้เหมือนผักตบชวาหรือว่าเต่าญี่ปุ่นนะฮะซึ่งเขา
แต่ว่ายังไงจริงๆก็ด้วยวันนี้เป็นวันเปิดเราก็อยากให้ลองมาเจอกันแล้วก็มาคุยกันในประเด็นเรื่องนี้ต่อไปยังไงเดี๋ยวพี่ชนลองไปที่ชิ้นอื่นต่อไหม
มา ครับ ครับ
งานต่อไป
เดี๋ยวเราไปดูงานของ คมกิจเทพเทียนนะครับ ชิ้นนี้ก็จริงๆก็จัดเป็นไฮไลท์ของ exhibition ครั้งนี้นะฮะก็ ในสไตล์ที่น่าสนใจของคมกิจนะครับก็มีเรื่องของประวัติศาสตร์และสัตว์นะฮะอันนี้เรา มันสามารถขุดหาความหมายได้เยอะจาก sculpture ชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเกริ่นเป็นน้ำจิ้มไว้นะฮะหลายคนเห็นแล้วก็จะเห็นพอจะเดาได้นะครับว่าเอ๊ะช้างเชือกนี้เหมือนจะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรเกี่ยวกับฝรั่งเศสหรือเปล่านะครับ ก็ลองมาดูครับ
ซึ่ง ก็เกี่ยวค่ะ
ก็เกี่ยวครับเกี่ยว ฮะ
ก็ ในความเป็นประวัติศาสตร์เนี่ยช้างตัวนี้มันพูดถึงช้างที่เป็นบรรณาการซึ่ง อยู่ในสมัยของรัชกาลที่4นะคะชื่อคาสตอร์แอนด์พอลล็อกซึ่งเราส่งไป2เชือกทีนี้การนำมาตีความในนิทรรศการครั้งนี้ต่อเนื่องไปอีกเนี่ยมันคือการที่คนเอาสัตว์ มาใช้ในฐานะของเครื่องบรรณาการจนสถานภาพของสัตว์มันกลายเป็นสิ่งของแต่พอผ่านเวลาผ่านสถานการณ์ใดๆหลายๆอย่างไปสุดท้ายแล้วช้างทั้งสองเชือกนี้ก็กลายเป็น
ครับ ใช่ อาหาร
อาหารในการบริโภค
นะครับ ในทางประวัติศาสตร์นะฮะเนี่ยมันมีเรื่องที่เราชวนให้คิดต่อชวนให้ติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวจากห้องนี้นะฮะขอไปที่งานของ
ที่เหน่งกิตติคุณมันกิจ
พี่เหน่งกิติคุณหมั่นกิจนะครับ ชิ้นไหนชิ้นนั้นดีกว่า
ชิ้นนู้นละกัน
ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้เนี่ยจริงๆเราตั้งใจ set up ให้ มี การตอบโต้โต้ตอบกับชิ้นงานของคมกิจนะฮะ
ล้อกัน
ก็ชุดนี้นะครับเป็นชุดผลงานที่คมกิจเนี่ยได้แรงบันดาลใจจากไพ่ทาโร่ แล้ว ดำเนินมาเป็น เวลา 4 ปีแล้วนะครับชุดนี้ก็เลยเป็นชุดที่เรียกว่าเป็น final ของ
เกือบจะเป็น final แต่ก็เป็นไคลแม็กซ์อย่างหนึ่งของศิลปินแล้วที่เข้ามาช่วงท้ายๆของผลงานค่ะ
ใช่ ครับ ครับกิติคุณมีโชว์กับเรา 3 ชิ้นนะ exhibition นี้ ชิ้นนี้เนี่ยได้ไอเดียจากไพ่ The Tower นะฮะแต่แปลกนิดนึงตรงที่กรอบเป็นสามเหลี่ยมนะครับเรารู้อยู่แล้วว่ากิติคุณเนี่ย มีการสอดแทรกเรื่องของสังคมการเมืองอยู่ตลอดเวลานะฮะในเฟรมสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยก็ ซ่อน บางอย่างไว้เกี่ยวกับสังคมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเองนะครับมาดูนิทรรศการกันต้องมาดูของจริงนะครับ
เรื่องราว ลองมาอ่าน
แล้วบอกเลยว่า ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมากิติคุณเขาก็พัฒนา
ทั้งแนวงานแล้วก็วิธีการในการสื่อสารในการเล่าเรื่อง
ครับ มาดูงานของทรีก่อนดีกว่าครับใกล้ๆงานของปิยวิทย์ ก็ทรีนะฮะเป็นกลุ่มศิลปินรุ่นใหม่ 3 คนนะครับจากญี่ปุ่นเขาใช้รวมตัวกันและใช้ชื่อว่าทรีนะครับ งานเขาเนี่ยจะใช้ element หลายอย่างนะฮะแต่ว่าชุดที่เรานำมาแสดงครั้งนี้ จะเป็นตัว figure นะฮะโมเดล นะครับชุดที่เป็น figure โมเดลการ์ตูนญี่ปุ่น ซึ่ง เขาจะเน้นเลยครับถ้าดูใกล้ๆจะเห็นว่าใน detail เนี่ย จะเป็นตัวการ์ตูนที่เป็นตัวเด็กผู้หญิงนะฮะแล้วมันถูก cast อัดอยู่ในพิมพ์ มาเป็นกลายร่างเป็นตัว สัตว์ประหลาดตัวน้อยนะฮะตัวนี้ นะครับ ก็อยากให้มาดูภาษาการทำงานของทรีนะฮะว่า ความ
ใน detail ของชิ้นงานที่มันเกิดขึ้นแล้วนอกจาก figure โมเดลที่เราค่อนข้างคุ้นเคยกับ character สุดท้ายที่มันจบมาแล้วเนี่ย Three เองก็มีการสื่อสารกลับไปถึงความเป็นบริโภคนิยมผ่านวัตถุสิ่งของต่างๆ ซึ่งมันก็ match กันส่วนหนึ่งกับโจทย์ของนิทรรศการในครั้งนี้ที่เราอยากพูดถึงตัวตนของคนผ่านสิ่งของหรือว่าสัตว์ประหลาดผ่านสิ่งของด้วยเหมือนกัน
ครับ งานทรีน่าสนใจครับคือถ้ามาด้วยตัวเองจะดีกว่าเพราะว่าได้ดู detail แล้วก็ เทคนิคที่แบบ ซับซ้อนมากนะครับของทรีนะฮะ นะครับ
ทีนี้เราลองมาดูงานของพี่ปาล์มปิยวิทย์กันค่ะ ทีนี้มีชื่อว่า
ก็
If You Can Can Can
แคน นะครับก็สื่อสารในเรื่องของ ท่าทางการเต้นนะฮะแคนนะครับแต่ตัวละครในภาพเนี่ย เราให้ผู้ชมดูเองครับว่าเป็นบุคคลในเครื่องแบบนะครับซึ่ง
เป็น character ของงานอย่างหนึ่งของพี่ปาล์มมาตลอดที่พูดถึงเรื่องของ role play ของคนในเครื่องแบบในยูนิฟอร์มต่างๆค่ะ
ครับ
แต่ว่าครั้งนี้มีลักษณะของการเอาท่าเต้น
แคน
จากเพลง Can Can ซึ่งมันก็เป็นการพยายามตีหรือหลุดออกจากกรอบของยูนิฟอร์มบางอย่างที่มันเกิดขึ้นด้วย
ใช่ครับก็ลองมาดูกันนะฮะเพราะว่า มันก็มีเรื่องที่น่าค้นหาว่าการเต้นแคนแคนที่เรียกว่าเป็นการทำลายขนบและการเป็นการถูกมองว่าเป็นการเต้นที่ ถูกมองว่าเสื่อมทรามในยุคสมัยหนึ่งเนี่ย ทำไมถึงมาอยู่กับ หนุ่มๆในเครื่องแบบตรงนี้นะครับ
แล้วมาสื่อสารกับเรื่องราวของโรคระบาด
ใช่เกี่ยวข้องกับโควิด
อย่าง โควิดในช่วงนี้ยังไง
-19 ด้วย นะครับ ครับ ก็
เดี๋ยวเราไปที่ห้องถัดไป
ดูห้องจัดแสดงชั้นห้องที่2นะครับ
ทีนี้ระหว่างทางตรงนี้ที่เราเห็นก็จะมีทั้งงานของพี่ปาล์มปิยวิทย์นะคะแล้วก็
ครับ ครับมี
งานของพี่วิภูแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นงานของ
ราชบุญนาค
ราชบุญนาคค่ะ
นะครับ ราชบุญนาคนะครับเป็นศิลปิน เรียกว่าเป็นศิลปินไทยไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นศิลปิน
ไทยลูกครึ่ง
ลูกครึ่งไทยที่อาศัยอยู่ที่อเมริกานะครับ ตอนนี้ก็ศึกษาปริญญาโทอยู่แล้วก็ ภาพพิมพ์ของเขาเนี่ยเป็นภาพพิมพ์ที่แกะจากลิโนแผ่นลิโนนะฮะเรียกว่า linocut นะครับ เทคนิคคล้ายๆ woodcut นะฮะแต่ว่าไม่ค่อยมีศิลปินพูดเรื่องยาเสพติดแต่ว่า
ยาเสพติด
ราชเอามาพูดได้น่าสนใจมากนะ
เราก็เอามันมาพูดตีแผ่ออกมาในลักษณะที่ว่ามันเป็นสงครามที่เกิดขึ้นแล้วใครกันที่เป็นผู้สูญเสียและในช่วงเวลาหนึ่งของ ประวัติศาสตร์ช่วงของ War on
ใช่และยังเกี่ยวข้องกับเรื่องโครงสร้างสังคมด้วยนะฮะเรื่องการคอร์รัปชัน ในทั้ง วงการตำรวจต่างนะฮะ เขาตั้งชื่ออะไรเฟอร์รี่ตัวเฟอร์รี่ใช่ไหม
สวยงามครั้งนี้ น้องเฟอร์รี่
น้องเฟอร์รี่นะครับ
ตัวเฟอร์รี่
ครับ
ซึ่งรอบนี้ถ้าลองดูแล้ว character เฟอร์รี่ตอนนี้ก็คือกำลังเล่นกีตาร์อยู่ สิ่งที่ศิลปินต้องการสื่อสารเองเนี่ยมันก็คือเรื่องของเสียงกับสงครามที่มันเป็นองค์ประกอบร่วมกันเสียงมันกระตุ้นเร้าอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างที่ดึง
อืม
ความรู้สึกภายใน ออกมาได้
ครับก็อยากให้มาลองมาดูนะครับมีทั้งหมด3ชิ้นของออฟสมิธนะฮะว่า เรื่องราวของเสียงดนตรีและสงครามและ ตัวละครต่างๆเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราได้ ฉายหนังสั้นเรื่องนึงนะครับของคุณไทกิศักดิ์พิสิทธิ์นะฮะทางด้านนี้แต่ว่าอาจจะคุยตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนั้นเสียงจะดังนิดนึงนะฮะ ก็เรื่องนี้คืออนาลัยนครนะครับหรือว่า Trouble in Paradise นะฮะ ซึ่งเป็น หนังสั้นที่เล่า เมืองไทยเนี่ยเหตุการณ์ในประเทศของเราเนี่ยตั้งแต่ปี 2559 นะครับ ผ่าน ภาพนิ่งแล้วก็เสียงที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบพิเศษนะฮะ
ซึ่ง character เด่นของพี่ไทกิเลยก็คือการสร้าง visual ทางภาพยนตร์และเสียงที่มันสื่อสารกลับไปในความรู้สึกของผู้ชม คือการสร้าง visual ที่เหมือนกับทำให้ผู้ชมติดอยู่กับความทรงจำติดอยู่กับเดจาวูติดอยู่กับภาพอะไรบางอย่างที่เขาไม่สามารถหลุดออกไปได้ ซึ่งณตรงนี้เป็น point อย่างหนึ่งที่พี่ไทกิดึงออกมาแล้วก็เล่าเรื่องในครั้งนี้
ครับก็เดี๋ยวเราจะจบกันด้วยภาพเคลื่อนไหวของไทกีศักดิ์พิสิทธิ์นะฮะแล้วก็ ขอฝาก งานของ
นิทรรศการครั้งนี้
ครับนิทรรศการครั้งนี้นะครับแล้วก็งานของไทกีศักดิ์พิสิทธิ์ด้วยนะฮะว่าอีกไม่นานเราจะได้ดูพญาโศกพิโยคค่ำนะฮะหนังยาวของคุณไทกินะครับ โอเคนิทรรศการ Monster นะครับเราอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเราจัดแสดงถึงวันที่ 12
กุมภาค่ะ
2565 นะครับ
ก็หลังจากนี้เดี๋ยวอาจจะมีกิจกรรมอะไรอีกหลายๆอย่าง อยากให้ทุกคน มาติดตามกันได้นะคะ ข้อมูลใดๆก็คือสามารถติดตามได้ที่เพจ ของ Facebook SAC Gallery หรือว่า IG ของ SAC Gallery นอกจากนั้นแล้วอยากให้ทุกคนช่วยแชร์ช่วยกดไลค์แล้วก็ถ้ามีอะไรสามารถติดแฮชแท็กได้ที่ SAC Gallery และ SAC Monster ค่ะ
ครับ อย่าลืมนะครับ SSC Monster นะครับ นะฮะ ขอบคุณมากครับ